แม้หลังแต่งงานจะเห็นคู่สามีภรรยาตู่ภพธรและนุชนุชนันท์ออกงานอีเวนต์โชว์ความหวาน ให้แฟนคลับต้องติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมากด้วยกันหลายครั้ง แต่หนุ่มตู่ก็เผยว่าไม่คิดจะฉวยโอกาสนาทีทองรับงานคู่ แต่จะเลือกรับงานตามความเหมาะสมมากกว่า เพราะสาวนุชก็ไม่ได้ถนัดในการออกงานหน้ากล้องแบบนี้สักเท่าไหร่ด้วยค่ะ
พยายามจะไม่ได้รับเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ออกอีเวนต์เยอะอยู่แล้วเพราะเราเป็นนักร้องเนาะเราไปไหนเราก็ต้องไปงานที่มีการร้องเพลงให้เราไป อยู่บนเวทีคู่กันสัมภาษณ์อย่างเดียวมันก็แปลกๆอยู่ฮะตัวต้องทำอะไรบ้างในงานนะครับ แล้วก็อะไรที่มันไม่ ไม่ดูแบบหวานเลี่ยนจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนเราทำอะไรเราว่าต้องตาม character เราด้วยอะครับ
นอกจากนั้นนะคะนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มยังเผยอีกว่าการใช้ชีวิตคู่ในฐานะสามีภรรยาไม่ได้แตกต่างจากเมื่อครั้งเป็นแฟนกันค่ะ เพราะยังคงให้เกียรติกันเหมือนเดิม อีกทั้งยังไม่มีข้อจำกัดหรือข้อห้ามใดๆเพิ่มขึ้นอีกด้วย
พอเป็นภรรยาก็ กฎเดิมมันก็ยัง apply อยู่อะครับ มันก็อยู่ด้วยกันด้วยกันความเคารพกัน แล้วก็เราอยากจะให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจเรา เราก็ต้องทำตัวดีๆ ให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจเรา
ตอนที่เป็นแฟนกันยังไงพี่ตู่ก็เป็นแบบนี้ คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไม่มีอะไรต้องแบบ ต้องกลับบ้านเวลานี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็อยู่กันเป็นแบบเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นพ่อคนนึง
ส่วนสาวนุชที่ตอนนี้ยังคงเป็นนักประชาสัมพันธ์ค่ายแกรมมี่ก็ไม่คิดจะออกมาดูแลคุณสามีในฐานะผู้จัดการส่วนตัวค่ะ เพราะยังมีหลายอย่างที่ตนอยากทำซึ่งหนุ่มตู่ก็เห็นด้วย แต่ถ้าหากมีเวลาว่างสาวนุชก็จะไปดูแลสามีบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ